สวัสดีครับกลับพบกับผม Toze Channel กับเจาะกันเกมแมตช์โฟกัสนะครับ A B C D ไปแล้ว คราวนี้มา E F G H กันบ้างนะครับ กลุ่ม E ครับ คาสโนดาเจอกับแรนโอ้โห เหมือนสมันน้อยเจอกันเอง น่าจะเสมอกันครับ หรือถ้ามีผู้ชนะชอบแลนมากกว่า นะ1-0หรือ 1-1ครับแลนไม่มีแพ้ เซบีย่ากับเชลซี ก็น่าจะเสมอกันได้นะ ก็จะจูงมือเข้ารอบต่อไป แบบไม่มีปัญหา นะครับ แต่ผมชอบเชลซีมากกว่าเพราะโกเหนียวจริงๆอะ น่าจะเป็นเสมอ 0-0 หรือเชลซีชนะ 1-0 นะครับ ส่วนกลุ่ม F ดอร์ทมุนด์กับลาซิโอ โอ้โห คู่นี้กองหน้าคมทั้งคู่ครับ และชิโร่อิโมบิเล่จะได้เจอทีมเก่าด้วยนะครับใครดอร์ทมุนด์มาก่อนแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าวันนี้ดูแล้วน่าจะเสร็จดอร์ทมุนด์ นะครับจะชนะลาซิโอ 3-1 นะครับแล้วก็ขับรถกับเซนิตน่าจะเสมอกัน 1-1 หรือเซนิตบุกชนะ 2-1 เซนิตไม่มีแพ้ ไปเยือนขับพุทธยังไงก็ไม่แพ้ นะครับ กลุ่ม G นะครับ กลุ่ม G ยูเว่ใช่ไหมอ๋อยูเว่บาซ่าอะไรกัน ก็เป็น เฟเรนบารอสบาร์เซโลนาไม่น่ามีปัญหาครับ บาซ่าบุกถล่มสบาย 4-0 แล้วก็ยูเว่เล่นในบ้านเจอดินาโมเคียฟอดีตเคยถล่ม 5-0 มาแล้วเกมนี้ผมว่ายูเว่น่ายิงไม่ถึง น่าจะชนะ 2-0 เท่านั้น นะครับแต่ก็ชนะอยู่ดีชนะทั้งคู่ครับทั้งยูเว่ทั้งบาซ่า แล้วก็กลุ่ม H ครับสุดท้ายแมนยูกับเปแอสเชนะครับ บิ๊กแมตช์ของกลุ่มนี้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเปแอสเชครับที่ไม่แพ้จะเสมอ 1-1 หรือเปแอสเชบุกชนะ 1-0 นะครับแล้วก็ อิสตันบูลบาซาเซียกับอาร์เบไลป์ซิก ไลป์ซิกจะบุกชนะ2-0ครับทั้งหมดนี้คือ แมตช์โฟกัสเจาะก่อนเกมนะครับผม E F G H พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ